สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมของเกม Black Desert นะคะ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า โอเคสำหรับวันนี้นะคะมีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมอะไรกันบ้างมาดูไปพร้อมๆกันเลย ไปเลยฟิว เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะ วันนี้ทุกอาชีพเลยเพิ่มให้สามารถซื้อหนังสือรับมรดกแห่งหุบเหวลึกนะคะ ด้วยตัวละครพรีเมียมได้แล้วมรดกแห่งหุบเหวลึกก็คือ skill ใหม่ของทุกตัวละครนะคะ ที่จะได้รับจากการลง Max Note ถ้าใครยังไม่รู้จัก Max Note แล้วก็ไปดูคลิปแม่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงมุมขวาบนแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็มีการปรับปรุงทักษะของทุกๆอาชีพเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะอ่านให้ฟังแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะของ Warrior นะคะ ปรับปรุงทักษะผลักดันทิ่มแทงทำงาน เมื่อคลิกซ้ายค้างนะคะ ก็จะทำงานแล้วก็ขณะใช้ ทักษะดาบใหญ่ไฟโลกันและกระแสดาบใหญ่ไฟบรรลัยกันนะคะ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหาที่ไม่มีการเชื่อมต่อทักษะผลักดันทิ่มแทงผ่านทางการคลิกซ้ายขณะใช้ทักษะเบนดาบใหญ่ไฟโลกันนะคะก็รวมๆแล้วเหมือนเป็นการแก้บั๊กต่างๆของแต่ละอาชีพเนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามย่อให้ที่สุดละกันนะคะ โอเค Sorceress นะคะ อาวุธหลัก skill กรงเล็บแห่งความมืดนะคะ แก้ไขปัญหาที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ โอเค Berserker นะคะ อาวุธหลักขวานคู่ แก้ไขปัญหาที่ทิศทางที่ monster ถูกผลักออกไปดูไม่ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ skill หินยักษ์นะคะ แก้ไขปัญหาที่ไม่มีการเชื่อมต่อทักษะนี้นะคะ หลังใช้ทักษะกระหน่ำโจมตีผู้ทำลายล้างบ้าคลั่งล่าเหยื่ออสูรโจมตีเนาะ แล้วก็ปรับปรุงให้สามารถไปเชื่อมต่อกับผู้ปกครองที่น่าเกรงขามและเสียงร้องพระสุธานะคะ อันนี้คือชื่อ skill นะ Tamer นะคะ skill เทพหมาป่าดำนะคะ ทั้งอาวุธหลักและสืบทอดเลย เอ๊ะ ขอโทษก็คืออาวุธหลักอะแหละ ปรับเปลี่ยนให้ทักษะการวิ่ง ไม่ทำงานเมื่อน้ำหนักเกินขีดจำกัดนะคะ ขณะขี่น้องหมาป่าอยู่ ต่อไปนะคะ มูซา อาวุธหลักนะคะ skill ผ่าภูผานะคะ ปรับปรุงให้สามารถเชื่อมต่อทักษะผ่าภูผาด้วยการคลิกซ้ายได้ในขณะใช้ง้าวนะคะ เมื่อกดถอยหลังก้าวทอดเงาสังหารกระแสทลายสวรรค์กระแสช่องว่างนะคะ อันนี้เหมือนทำให้ skill มันเชื่อมต่อกันได้นะ อันนี้แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็น skill ใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า แต่เดาว่าน่าจะใช่นะคะ ซึ่งคือเอาเนี่ย อันนี้คือเขาปรับปรุงทั้งหมดเลยเนาะ ก็คือเมฮวานะคะ ก็จะเป็น skill ฟาดฟันดอกไม้โรย ก็ปรับปรุงให้สามารถเชื่อมต่อกับทักษะพดาบผ่า ดาบผ่าพายุหมุนฟันถอยหลังแข็งแกร่งลอยตาธนูสายลมยิงหลบหลีกได้นะคะ คุโนก็เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ทุกอาชีพเลยเนี่ยคือรวมๆแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นการปรับให้ทักษะ สักอันหนึ่งอะของแต่ละอาชีพแต่เดาว่าจะเป็น skill ใหม่นะคะแต่ยังไงก็ลองมาดูก่อนละกันเนาะน่าจะใช่นะคะให้มันเหมือนกับสามารถเชื่อมต่อกับทักษะอื่นๆได้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้แม่บ้านขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยเนาะ โอเคต่อไปนะคะปรับเปลี่ยน ปริมาณคะแนนสะสมที่ใช้ ของที่อยู่อาศัยบางส่วนในพื้นที่กาน่าแล้วก็เดอเวนครูนนะคะ ปรับเปลี่ยนให้ดำเนินเกม AIOU หยุดจากเดิม10ครั้งเพิ่มเป็น12ครั้งขณะดำเนินมินิเกมนะคะ นั่นเป็นกิจกรรมในฮาโลวีนเนาะ ปีนี้แม่บ้านยังไม่ได้ไปทำเลยเนี่ยแบบวุ่นวายกับแม็กนูดมากๆเลย โอเคต่อไปนะคะเพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ที่ใช้งานต่อไปนี้มีเหรียญที่ระลึก OQ ลูอาน้ำตาแห่งต้นไม้เก่าแก่น้ำตาแห่งปัตตภีนะคะ มีการเพิ่ม item ใหม่เข้าไปใน season นะคะก็คือเป็นแส้ม้าภูคานะคะซึ่งเป็น item แส้ม้าคือตัวละคร season เนี่ยไม่สามารถใช้แส้ม้ามาโน่ได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเพิ่ม item เข้าไปให้แล้วเป็นแส้ม้าภูคาซึ่งมีผลของ item ก็คือเพิ่มความเร็วสูงสุดในการวิ่งมา 20% เพิ่มความเร็วสูงสุดในการวิ่งโดยอัตโนมัติของม้าบวก 50% เมื่อม้าเคลื่อนที่อัตโนมัตินะคะแล้วก็ความเร็ววิ่งเต็มฝีเท้าบวก 20% ซึ่งแส้ม้าภูคาตัวนี้จะใช้ได้เฉพาะกับตัว season เท่านั้นนะคะเมื่อหมด season ลงก็จะถูกลบออกไปเนาะก็คือ season นี้มันมีเรื่องของ life skill เข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยวแม่บ้านก็กำลัง จะทำคลิปออกมาอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้คลิปเยอะมากยังไงก็จะพยายามปั่นให้เร็วที่สุดนะคะแต่ถ้าอันไหนมันช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคก็อื่นๆก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคะก็มีการปรับนู่นปรับนี่แล้วก็Abyss One Max นู้นนะคะก็มีการปรับเรื่อง quest ปรับนู่นนี่นั่นโอเค quest นะคะก็มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการรับ quest เป็นต้องเลเวล60ขึ้นไปสำเร็จ quest แม็กนูกันอย่างรู้นะคะก็จะสามารถรับ quest การหยั่งรู้แห่งหุบเหวลึกได้ แล้วก็ ปรับ bug หลายๆอย่างนะคะแต่ว่าปัจจุบันแม่บ้านก็ยังเห็นมีคนบ่นอยู่เนาะว่า มันยัง bug อยู่ในหลายๆอย่างนะคะยังไงก็ขอให้อดทนหน่อยซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็น bug นูดอยู่ <laughs> เมื่อไหร่ที่เขาแก้เสร็จแม่บ้านจะกลับมาเรียกแม็กนูดเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้แผนแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมากนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะคะว่ามีอะไรให้เรากันบ้างกิจกรรมการแข่งขันประตูแห่งอาชาประจำปี 2565 นะคะสาย PVP ก็ฮูเรนะคะ Arena of Asha มาแล้วนะคะการแข่งขันปีนี้ ซึ่งเขาขยายระยะเวลากิจกรรมโอกาสในการทดลองเล่นอาชีพอื่นด้วยนะคะก็คือ โคลนของยังอยู่นะคะขยายไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือจะหมดวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมนี่กันทุกคนถ้าใครอยากจะโค้ดหรือลองตัวอะไรก็เป็นเวลาของคุณแล้วนะคะยังมีโอกาสอยู่ โอเคค่ะ ก็ระยะเวลาเข้าร่วมนะคะ สามารถสมัครได้จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เขามีการกำหนดว่าจะต้องซื้อใบสมัครด้วยนะคะ ซึ่งราคาใบสมัครประตูอาชาอยู่ที่ 500M นะคะ ไปซื้อกับ NPC ครูฝึกทักษะสนามดวลทาครอสในสนามรบดวลนะคะ สถานที่ซื้ออยู่ที่ NPC ประตูแห่งอาชาเฮมโรนะคะ อ๋อ ขอโทษ ก็คือไปซื้อกับ NPC เฮมโรซึ่งเป็น NPC ประตูอาชานะคะ อยู่ในสนามรบดวล เขาบอกว่ากรุณาเก็บใบสมัครประตูอาชาตัวนี้ไว้นะด้วยนะคะ อย่าลืมนะย้ำทุกคนใครจะเข้าร่วมไปซื้อใบสมัครด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จะมีการเปิดเผยตารางการแข่งขันวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะกำหนดการแข่งขันนี้จะเป็นแข่งแบบกลุ่ม 3 ต่อ 3 นะคะ รอบคัดเลือกถึงตัดสินในยกเดียว คือวันที่ 12 พฤศจิกายนถึง 13 พฤศจิกายน รอบ 16 ทีม แล้วก็ 8 ทีม ชนะ 2 จาก 3 ยกนะคะ วันที่ 19 พฤศจิกายนแล้วก็มีรอบชิงอันดับ 3 นะคะ ชนะ 3 จาก 5 ยก รอบรองชิงชนะเลิศ 4 ทีม ชนะ 3 จาก 5 ยก แล้วก็รอบชิงชนะเลิศอยู่ที่ชนะ 4 จาก 7 ยกนะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ผู้สมัครเข้าแข่งขันทุกคนนะคะ จะต้องผ่านขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านอีเมลด้วย โปรดทราบว่าหากไม่ดำเนินการยืนยันตัวตนภายในระยะเวลากิจกรรมนะคะ จะไม่สามารถเข้าร่วมได้นะคะ อีเมลยืนยันตัวตนจะถูกส่งหาผู้ สมัครทุกคนในวันที่ 3 พฤศจิกายนโดยทุกคนจะต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งเขาจะมีวิธีแจ้งไว้ให้ในอีเมลเนาะ โอเค ก็มาลงทะเบียนกันได้นะคะ ทุกคน ตัวละครที่จะใช้เข้าร่วมต้องมีเลเวล 62 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องสร้างทีมที่ประกอบด้วยสมาชิก 3 คนที่มีตัวละครในอาชีพที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ก็คือห้ามอาชีพซ้ำกันนั่นเอง สมาชิกทุกคนในทีมจะต้องลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมมากรอกกันนะคะ โอเค ก็สรุปแล้วนะคะ ก็คือ 1 เลยมาลงทะเบียนผ่านลิงก์นะคะ แล้วก็ 2 อย่าลืมไปซื้อใบสมัครประตูอาชาด้วยนะคะ ในราคา 500M ก่อนวันที่ 2 พฤศจิกายน แล้วก็พันที่ 3 พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะส่งอีเมลให้ทุกคนที่เข้าสมัครนะคะ เราก็ต้องยืนยันตัวตนก่อนวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมมาดูกฎการแข่งขันอะไรด้วยนะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง ทีนี้มาดูของรางวัลกันบ้างนะคะ ของรางวัลก็รางวัลทีมอันดับ1นะคะ ได้รับไปเลยอาวุธปลุกพลังหรือว่าเป็นอาวุธแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่ง มันถาวรเปล่าไม่แน่ใจนะ มีได้รับ 10,000 เพร์ลด้วยนะ แล้วก็มีแหวนเพชรแห่งชัยชนะ ซึ่งนี่นะคะ ก็ เดี๋ยวนะ <laughs> ฉายาผู้ชนะมีแบบชนะ 5 ครั้งด้วยอ่ะ ก็คือรางวัลอันดับ1โอเค ถ้าเป็นอันดับ1นะคะ อาวุธปลุกพลังที่มันแบบอาวุธอันนี้นะคะ ที่เป็นอาวุธพิเศษได้เฉพาะจากการแข่งขันตรงนี้เท่านั้นนะคะ มันจะเป็นอาวุธที่แบบขยับได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นทีมที่1นะคะ จะได้รับไปเลยแบบถาวรเนาะส่วนอันดับ2นะคะ จะเป็น90วันนะคะ ไม่ถาวรเนาะแล้วก็ได้ 6,000 pearl ส่วนอันดับ3นะคะ จะได้60วันนะคะ อาวุธแล้วก็ได้ 3,000 pearl นะคะ ส่วนอันดับ4นะคะ ก็ รับไป30วันนะคะ แล้วก็ 1,000 pearl นะจ๊ะส่วนรางวัลเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะคะ จะเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมให้นะคะสำหรับ6เข้ารอบ66ทีมสุดท้ายเนาะ ส่วนรางวัลอันดับ1 2 3 4เนี่ยมันมีอย่างอื่นให้อีกแต่มันเป็นอะไรที่แบบจุกจิกแม่บ้านก็เลยไม่ได้อ่านนะคะ ขอแค่อ่านแค่หลักๆเนาะ ซึ่งของอาดาคาเนียสวยมาก สามารถมาตรวจสอบได้นะคะ ว่าของอาชีพตัวเองหน้าตาเป็นไงถูกใจไหมแต่ว่านั่นแหละเราก็ต้อง ชิงอันดับ1 2 3 4ให้ได้ก่อนแล้วที่กันก่อน โอเค เอาละสำหรับเรื่องประตูอาชาก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ กิจกรรมภารกิจท้าทายพิเศษสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่นะคะ นักผจญภัยหน้าใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเชื่อมต่อเข้าเกมภายใน60วันหลังจากสร้างรหัสผ่านที่2นะคะ วันแรกก็รับไปเลยใบขยายกระเป๋า8ช่องนะคะเพนกวินหลงทาง วันที่2ก็เป็นเมดนะคะ ก็อันนี้สำหรับของรางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะคะ ก็ใครเข้ามาออนช่วงนี้ก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้เนาะแล้วก็วันที่2เนี่ยมีเลือกรับเครื่องประดับทูบัลล่า IV 1อันด้วยนะคะ เอาง่ายๆก็คือมีได้เมด2ตัวเนาะก็คือต้องออนให้ครบ4วันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีของแจกให้ตามนี้นะคะ แล้วก็ภารกิจพวกนี้สามารถรับได้ด้วยตัวละครซีซั่นเท่านั้นนะคะทุกคน การรับรางวัลนะคะ กดตัว Y ขึ้นมาแล้วเปิดหน้าต่างภารกิจท้าทายนะคะ ก็จะได้รับของไปเลย กิจกรรมอิซาเบล่าแม่มดฮาโลวีนปรากฏตัวแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึง 9 พฤศจิกายนนะคะ 2565 นั่นเอง อิซาเบล่านะคะมาแล้วเนาะก็ เวลาที่อิซาเบล่าปรากฏตัวนะคะ ก็คือมีตอน 5:30 นะคะ ของวันจันทร์วันอังคารจะเป็นตอนเที่ยง วันอังคารพฤหัสนะคะ แล้วก็วันเสาร์เกิดตอนเที่ยงนะคะ แล้ววันศุกร์เกิดตอน 5:45 แล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์จะเป็นตอน 5 โมงเย็นนะคะ ก็ไปดูของรางวัลกันสักนิดนึงสิ ไหนๆอันนี้มันเป็นเจ้าตัวเด็กน้อยเนาะเดี๋ยวขอเลื่อนแป๊บเหมือนต้องเลื่อนลงมาข้างล่าง มาป่ะหาไม่เจอเจอเลย นี่นะคะ มีเครื่องประดับไหลด้วย <laughs> เป็นบัฟนั่นเองนะคะการตีไอซาเบล่าก็จะเป็นของรางวัลประมาณนี้นะคะทุกคนก็มีทองแท่งมีหินด้ามมีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับให้ซึ่งแบบเป็น buff นะคะให้เป็น buff เฉยๆอะไรอย่างนี้นะคะ กิจกรรมแชร์ภาพสุดสยองฉลองฮาโลวีนนะคะถึงวันที่2พฤศจิกายน2565เลย ก็เข้าร่วมได้ด้วยการถ่ายภาพ screenshot ที่ทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศที่น่าขนลุกนะโจ แล้วก็อัปโหลดภาพ screenshot ลงในเว็บบอร์ดนะคะตรงหัวข้อ screenshot วิดีโอก็คือตอนนี้ เข้ามาเว็บบอร์ดนี้นะคะแล้วก็เข้าไปในบอร์ดทั่วไปก็ได้เดี๋ยวขอดูแป๊บ บอร์ดทั่วไปนะคะแล้วมันจะมีหัวข้อ screenshot อยู่อ่ะเดี๋ยวแบบหนึ่งนี่ไงตรงนี้นะคะ screenshot นั่นเองนี่ ก็มาถ่ายรูปกันได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ต้องใส่นำหน้าโพสต์ด้วยนะคะว่าสุดสยองนะคะวงเล็บสุดสยองรางวัลดีเด่น10ท่านนะคะได้รับไปเลยเซตของตกแต่งบ้านมานีนะคะแล้วก็ใบสัญญาพ่อบ้านเฮอร์คิวลิสนะคะก็รับพ่อบ้านไป1ตัวส่วนคนเข้าร่วมทุกคนนะคะก็ได้รับกล่องเพลงโครงกระดูกทองคำนั่นเองนะคะ กิจกรรมลดราคาต้อนรับฮาโลวีนนะคะตอนนี้ทางเกม Black Desert ก็ลดราคาแพ็คทุกอย่างเลยเนาะจนถึงวันที่2พฤศจิกายนนะคะโดยแพ็กเกจแรกก็ลดราคาเหลือ60บาทนะคะจาก200แพ็กเกจที่2ลดไป50เซนเหลือ500แพ็กเกจที่3ก็ลดจาก2,000เหลือ 1,000 นะคะ แล้วก็มีเว็บแพ็กเกจนะคะก็ลดครึ่งหนึ่งนะคะก็จาก800เหลือ400บาทแล้วก็อันที่2จะเหลือ500บาทแล้วก็อันที่3เหลือ900บาทนะคะทุกคนใน Steam ก็ลดนะคะซึ่งอันนี้ก็คือราคาเท่ากันเนาะใครอยากจะสอยอะไรยังไงถ้าเกิดปีนี้ยังไม่ได้ซื้ออ่ะก็มาซื้อตอนลดราคาได้นะคะหรือใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อแพ็คไหนดีก็ตอนนี้เป็นโอกาสแล้วนะคะเพราะว่ามันลดราคาอยู่นั่นเองนะคะทุกคน โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าแม่บ้านตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เป็นไงกันบ้างทุกคนจะฉลองฮาโลวีนกันยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย